สวัสดีครับ ผมนายนาวิน ฮึกหาญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตท่าพายัพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในรายวิชาโปรแกรมเมเบิลคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องบรรจุข้าวอัตโนมัติครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูโมเดลนะครับ เครื่องจำลองเครื่องบรรจุข้าวอัตโนมัตินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของโมเดลเครื่องบรรจุข้าวอัตโนมัตินะครับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือส่วน ควบคุมสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ สวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์ที่ใช้เปิดปิดตัวเครื่อง ก็จะมี LED สีเขียวนะครับ เป็นแสดงสถานะ on off ใน ลำดับต่อไปนะครับ ก็คือ LED ตัวนี้ครับ จะแสดงผลว่า เมื่อเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ย เมื่อเราเปิดเครื่องแล้ว LED ตัวนี้จะทำงาน เพราะว่า LED แสดงสถานะ ก็คือ hold back นะครับ ก็คือหยิบถุงจาก ช่องที่เก็บถุงข้าวนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ และตัวนี้ก็คือจะเป็นแขนที่ใช้หยิบถุงนะครับ หยิบขึ้นมาวางไว้ในตำแหน่งของแท่นเลื่อนตัวนี้นะครับ แกนเลื่อนตัวนี้ในตำแหน่งที่1 เมื่อหยิบถุงมาวางบน แกนเลื่อนตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือเซนเซอร์ตัวที่1จะทำงานนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะทำงาน เมื่อสวิตช์ตัวนี้ทำงานเนี่ย จะบอกให้รู้ว่า หยิบถุงในช่องนี้มาวางบนแกนเลื่อนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นแกนเลื่อนเนี้ย ก็จะเลื่อนนะครับ จะเลื่อนได้ยังไงก็คือว่าจะมี LED ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตัวบอกว่า แกนเลื่อนทำงานนะครับ หลังจากนั้นเมื่อแกนเลื่อนเลื่อนจากตำแหน่งที่1มาถึงตำแหน่งที่2นะครับ เลื่อนมาถึงตำแหน่งที่2นะครับ เซนเซอร์ตัวที่2ก็จะทำงานก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเซนเซอร์ตัวที่2ทำงานก็จะเข้าสู่โปรแกรมควบคุม การบรรจุข้าวนะครับ โดยจะมี LED แสดงสถานะนะครับของ vacuum ตัวนี้ก็คือจะมีหน้าที่ อ้าปากถุงนะครับ จากที่หยิบมา ก็ตัวนี้จะ LED จะสว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเซนเซอร์ตัวที่2ทำงาน โดยแขนที่ใช้อ้าปากถุงนะครับ โดยจะมีตัว vacuum ติดอยู่ก็คือ2แขนนี้นะครับ ซ้ายขวา หลังจากนั้นเมื่อแขน2แขนนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำงาน การทำงานก็คือจะ เข้าไปหุบหนีบถุงข้าวนะครับ แล้วก็อ้าปากถุงออก เสร็จแล้วเราจะหน่วงเวลาไว้นะครับ สักระยะหนึ่ง แล้วก็จะสั่งให้ ตัวปล่อยข้าวทำงาน ก็จะมี LED แสดงสถานะอยู่บริเวณ แขนที่ใช้ปล่อยข้าวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราหลังจากที่เราปล่อยข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการชั่งน้ำหนักข้าวด้วยนะครับ โดยจะมีเซ็นเซอร์ตัวชั่งน้ำหนักก็คือตัวนี้นะครับ ที่เห็นเป็นลักษณะของ VR นะครับ ก็คือทำการเปรียบเทียบค่า เมื่อได้ค่าที่ตั้งไว้นะครับ คือเราตั้งไว้ที่ 5 กิโลกรัมนะครับ ค่าที่ตั้งไว้ปุ๊บ เสร็จแล้ว ก็จะสั่งให้ตัวที่ปล่อยข้าวเนี่ย ก็คือ LED ตัวนี้นะครับ ดับ หลังจากนั้น ก็ทำการซีลปากถุงนะครับ โดยจะมี LED แสดงสถานะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้คือแสดงให้รู้ว่ากำลังซีลปากถุงอยู่นะครับ การซีลก็คือการทำให้ปากถุงติดสนิทกันนะครับ หลังจากนั้น ก็จะหน่วงเวลาไว้ สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ LED ของแกนมอเตอร์นะครับ แกนเลื่อนติดอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเลื่อน จาก ตำแหน่ง ที่บรรจุข้าวเนี่ยไปถึงเซ็นเซอร์ตัวนับนะครับ ก็ทำการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เซ็นเซอร์ตัวที่3เซ็นเซอร์ตัวที่3ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่นับจำนวนถุงข้าวนะครับ เมื่อเราทำการกดสวิตช์เนี่ย ก็จะมีแขนผลักถุงข้าวลงไปด้านข้างนี้นะครับ เพื่อเป็นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่เก็บถุงข้าวนะครับสต็อกถุงข้าว โดยแขนผลักก็คือจะคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ก็จะมี LED แสดงสถานะก็คือตัวนี้นะครับ ให้บอกว่า แขนผลักกำลังทำงานนะครับ พอ LED ตัวนี้สว่างปุ๊บ แขนผลักตัวนี้ก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อนไป ผลักถุงข้าวนะครับ ลงไปด้านข้าง นะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาเราจะหน่วงเวลาของ LED นะครับ เราจะหน่วงเวลาของ LED ตัวนี้ไว้นะครับ ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ แล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำงานไปพร้อมกับการนับจำนวนด้วยนะครับ ก็คือกดหนึ่งครั้งจะทำงาน2อย่างก็คือว่า นับจำนวนแล้วก็สั่งให้แขนผลักตัวนี้ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูการทำงานจริงๆนะครับผม นี่ครับในตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อทำการ on สวิตช์นะครับ นี่ครับก็จะมี LED สีเขียวตัวนี้สว่างนะครับ เพื่อเตือนว่า ตัวนี้เครื่องเรากำลัง on อยู่นะครับ พร้อมไปกับตัวหยิบถุงนะครับ ก็จะสว่างเตือนว่า แขนหยิบถุงกำลังหยิบถุงมาวางที่ตำแหน่ง เซ็นเซอร์ตัวที่1นะครับ เมื่อหยิบถุงมาวางบนตำแหน่งนี้แล้ว ก็คือเซ็นเซอร์1จะทำการ on นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า LED ของแกนเลื่อนเนี่ยติดสว่างสั่งให้แกนเลื่อนเลื่อนมาในตำแหน่งเซนเซอร์ตัวที่2นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเซนเซอร์ตัวที่2เมื่อถึงแล้วเซนเซอร์ก็จะ on นะครับ สังเกตว่า vacuum นี้จะทำงานนะครับ ก็คือจะอ้าถุง โดยเราจะหน่วงเวลาไว้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ให้ LED ที่ แสดงสถานะของการบรรจุข้าวนะครับ ของการปล่อยข้าวเนี่ยติดสว่าง นะครับ หลังจากนั้นเราทำการชั่งน้ำหนัก โดยเราจะปรับที่เซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราหมุนไปปุ๊บ น้ำหนักได้ตามต้องการเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะติดสว่างนะครับ เป็นการแสดงว่ากำลังซีลปากถุงอยู่นะครับ หลังจากที่ซีลปากถุงเสร็จแล้วปุ๊บ vacuum ตัวนี้ก็จะดับพร้อมกับ มอเตอร์นะครับ แกนเลื่อนตัวนี้ก็จะติดนะครับ ก็จะทำให้สั่งให้ตัวนี้เลื่อน ไปตำแหน่งเซนเซอร์ตัวที่3ครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อทำการกดเซนเซอร์ตัวที่3ครับ LED ตัวนี้จะติดนะครับ ก็คือแสดงว่า แขนผลักเนี่ยทำงานเลื่อนไปนะครับ แขนผลักตัวนี้นะครับ ทำงานเลื่อนไป เสร็จแล้วพร้อมกับนับจำนวนด้วยนะครับ ก็คือกด1ครั้งก็จะนับจำนวนขึ้น1ครั้งนะครับ สำหรับการป้องกัน การผิดพลาดนะครับ ก็คือเราจะควบคุมที่สวิตช์ on off นะครับ เมื่อเราไม่ทำการ on off สวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นนะครับเราก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะไม่สามารถทำงานได้ นะครับ เมื่อเรากดนะครับ ก็จะไม่สามารถทำงานได้ นะครับ LED จะไม่ติดสว่างนะครับ เมื่อเรากด นี่ครับ เมื่อเรากด LED ก็จะไม่ติดสว่าง นี่ก็จะเป็นภาพรวมของการทำงาน ของเครื่องบรรจุข้าวอัตโนมัตินะครับ